สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
โดนแล้ว ทีมเศรษฐกิจเพื่อไทย ซัดรัฐบาล ควรคิดนอกกรอบแก้วิกฤต แทนการคิดเพ้อฝัน ส่งจรวดไปดาวดวงอื่น ทีมเศรษฐกิจเพื่อไทยแนะ รัฐคิดนอกกรอบ มอบของขวัญให้คนไทยสี่กล่องใหญ่ แก้ไขวิกฤตประเทศนายจักรพงษ์แสงมณี กรรมการบริหาร และทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย กล่าวว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีที่ยากลำบากสำหรับคนไทย จากโรคระบาดครั้งประวัติศาสตร์ โควิด สิบเก้า ซึ่งประเทศไทยเลือกรับมือกับการระบาดในครั้งแรกอย่างสุดโต่ง ที่แลกด้วยผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงต่อพี่น้องประชาชน คิดเป็นมูลค่าหลายล้านล้านบาท วิกฤตครั้งนี้ไม่ใช่สถานการณ์เศรษฐกิจเหมือนครั้งใดที่เคยผ่านมา การจะใช้วิธีเดิมๆ จะไม่สามารถแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ได้ หรือถ้าได้อาจใช้เวลานานจนความเดือดร้อนแผ่ขยายไปทั่ว รัฐบาลจึงควรคิดนอกกรอบ โดยภาคท่องเที่ยว ภาคการเกษตร เอส เอ็ม อี แรงงาน และผู้ที่จบการศึกษาใหม่ ควรได้รับของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากรัฐบาลแด่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศโดย หนึ่ง ปฏิรูปธุรกิจภาคการท่องเที่ยว เพื่อรองรับมาตรฐานการปฏิบัติใหม่ New Normal ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว ฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ ให้อยู่ในสภาพที่ดี ควบคู่ไปกับการลงทุนก่อสร้าง แมนเมด ให้มีจุดดึงดูดการท่องเที่ยวแหล่งใหม่ สอง ปฏิรูปภาคการเกษตรและธุรกิจเกี่ยวเนื่อง ที่มีประชากรกว่า หนึ่งในสามของประเทศ รัฐบาลควรให้ความสำคัญในการนำความรู้ทางวิชาการและเทคโนโลยี มาใช้เพื่อสนับสนุนการผลิตทางด้านปริมาณและคุณภาพ ให้สอดคล้องกับความต้องการทั้งในประเทศและเพื่อการส่งออก และรัฐบาลควรสนับสนุนธุรกิจยุคใหม่ หรือสตาร์ทอัพ โดยสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่มีความคิดสร้างสรรค์เข้ามาร่วมพัฒนาทั้งวิธีการผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพดี และพัฒนาช่องทางการขาย แทนการคิดเพ้อฝัน ส่งจรวดไปดาวดวงอื่น สาม ปฏิรูปภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซึ่งคิดเป็นร้อยละเก้าสิบของบริษัทที่ประกอบการอยู่สร้างรายได้คิดเป็นเกือบร้อยละห้าสิบของ จี ดี พี ของประเทศ โดยขณะนี้มี เอส เอ็ม อี จำนวนมากที่ขาดสภาพคล่องรุนแรง ทั้งที่หลายธุรกิจมีอนาคต และธุรกิจกำลังเผชิญกับอุบัติการณ์การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี ดังนั้นรัฐบาลต้องรีบเข้าไปช่วยเสริมสภาพคล่องให้ธุรกิจเหล่านี้ให้สามารถก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ส่วนที่เป็นธุรกิจที่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนเลิกราไป รัฐบาลควรเข้าไปชี้แนะ และพัฒนากลุ่มนี้ให้สามารถชุบชีวิตขึ้น ในสภาพแวดล้อมใหม่ให้จงได้ การจะช่วย เอส เอ็ม อี เพียงการพักชำระหนี้ หรือปล่อยให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ซอฟท์โลน เพียงร้อยละยี่สิบของยอดหนี้ ย่อมไม่เพียงพอ แต่รัฐบาลควรตั้งกองทุนเป็นการเฉพาะแก่ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีขนาดใหญ่ เพื่อเพิ่มช่องทางให้ เอส เอ็ม อี สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างเพียงพอ สี่ ปฏิรูปภาคแรงงาน การเพิ่มความรู้ ความคิด และทักษะฝีมือแรงงานไทย เป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของทุกภาคส่วน รัฐบาลควรเร่งเพิ่มคุณภาพของทรัพยากรมนุษย์ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงทางการท่องเที่ยว การเกษตร การผลิต และการค้าธุรกิจ เอส เอ็ม อี มิฉะนั้นจะเปรียบเสมือนสภาวะที่มีรถยนต์ดี แต่ปราศจากผู้ขับขี่และผู้โดยสาร โดยเชื่อว่าของขวัญสี่ชิ้นนี้จะเป็นของขวัญที่มีค่าสำหรับคนไทยทั้งประเทศ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ